One, two, three, come on!
เช้าเช้าอากาศดีๆอย่างนี้มอคค่ามัชเมลโล่สักแก้วไหมคะ ว้าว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  เค เอ็ม Group Farm Stay เลย Coffee and Gallery Peter Grand Home Stay บริการที่พักรายวันรายเดือน วันนี้พบกับเมนู มอคค่ามัชเมลโล่ ท่านประธานกลุ่มกัลยาณมิตรมาประเดิมเปิดร้าน แก้วละล้าน <laughs> ขายให้ลูกค้าแก้วละ สามสิบ บาทนะสำหรับโกโก้เย็นนะคะ เอ้ยมอคค่ามัชเมลโล่เย็นนะคะ แต่ถ้า ประธานกลุ่มเนี่ยคือแก้วละล้าน
ร้าน
<laughs> ร้านจิบชิวๆทานโกโก้เอ้ยมอคค่ามัชเมลโล่สักแก้วไหมคะนี่ต้นไม้ตัวนี้ก็คือ กูแตงกวานะ แทงแทงยอดเลยนะคะ ตัวนี้ก้านดำนะคะนี่ นี่บอนกระดาษด่างเราก็มานะคะมานั่งชมบอนกระดาษต้นนี้ สามพันห้าร้อย นะ นี่ ส่วนตัวนี้อะไรนะปีเตอร์จำชื่อไม่ได้เพื่อนให้มาวันนั้นนะ สาวน้อยปะแป้ง <laughs> นี่แล้ววันนี้เมนูพิเศษสำหรับแซนด์วิช แซนด์วิชช็อกโกแลตเน้นไส้นะคะแล้วดูซะก่อนเกล็ดช็อกโกแลตนี่แบบ เลิศเลิศเต็มเต็มในราคายี่สิบบาทใช่ไหมปีเตอร์ มาทานแซนด์วิชช็อกโกแลตกันนะครับทานกับ มอคค่ายามเช้าอ่าอันนี้แถม <laughs> แถม
Thank you
<laughs> หนึ่งล้านบาทอันแถมเสร็จแล้วขอทิปอีกล้านหนึ่งนะ <laughs>
ได้จัดไป
นะคะพบกันที่ Peter Grand Homestay นะคะ เค เอ็ม Group Farm Stay เลย Coffee and Gallery ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับผม เปิดให้บริการแล้วนะคะแปดโมงเช้าถึงกี่โมงนะคุณชาย
ถึงสิบโมงวันต่อมา
<laughs> พ่อค้าไม่นอนเลยนะคะบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเพราะว่าที่นี่เราบริการที่พักรายวันรายเดือนด้วยเนาะก็แวะมาได้สำหรับคนอยากจะนั่งจิบกาแฟที่ศาลาน้อยนะก็มีเรามีเครื่องดนตรีกีตงกีตาร์อะคูเลเล่ให้เล่นกันด้วยนะ เนี่ยถ้าใครอยากจะเรียนดนตรีไทย ซอด้วงซออู้ตีฉิ่งฉาบกับโมงเนี่ยเราก็มี สอนให้ฟรีด้วยนะคะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้
แซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บ ไหนลองพูดดิ เอาพูดให้กินฟรีเลยอะ แซ่บแซ่บ
อร่อยจัง
ร่อยจังหูถ้าภาคเหนือล่ะลำเต้ลำว่า ทานให้อร่อยนะคะเติมความสดชื่นยามบ่ายด้วยบลูฮาวายโซดาที่
บ๊ายบาย
Peter Grand Homestay เค เอ็ม Group Farm Stay เลย Coffee and Gallery กันนะคะราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองสำหรับบลูฮาวายโซดาเย็นๆนะคะ
โอไฮโอ
เออนี่จัง <laughs> ไปเลยครับ ไปให้ถึงนะเฮีย
สวยเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นช่วงเวลาทำสวนเศรษฐีพันล้านใช่
อันนี้อันใหม่เหรอ เอามาใหม่
นี่หญิงย่าไอหญิงยายเป็นคนเอาเศรษฐีพันล้านมาปลูกนะคะ
สวยสวย
วันนี้
อืม
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะปลูกต้น อันนี้วาสนาใช่ไหมหญิงยาย
ใช่
นี่เราจะปลูกต้นวาสนาทุกคนมาที่นี่จะได้มีวาสนาทุกคนนะ
มีบุญวาสนา
ใช่เพราะเราจะปลูกสิบเก้าต้นนะวันนี้ ก้าวนำโชคเจริญก้าวหน้านะถวายแด่ในหลวงของเรารัชกาลที่เก้าเนาะ ปลูกต้นไม้เพื่อพ่อปลูกต้นไม้เพื่อพวกเราทุกคน สร้างบรรยากาศให้กับโลกใบนี้ได้ออกซิเจนทั่วถึงกันนะครับ โบนี่จัง
สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านคะวันนี้พบกับ Candy Brand Ambassador กลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ Candy จะพาเพื่อนๆ ไปเยี่ยมชมสวนหลังบ้านที่ Candy ปลูกผักบุ้งออร์แกนิก รวมถึงปลูกในดินกันด้วยเราไปกันเลยครับ
บุ้งที่สวนแคนดี้ที่เก็บได้วันนี้สวนหน้าบ้านเดี๋ยวแคนดี้จะพาเพื่อนๆไปดูสวน ไฮโดรโปนิกของแคนดี้ ที่แคนดี้ปลูก ผักบุ้งไว้ ผักบุ้งที่แคนดี้ปลูกด้วยน้ำที่ใช้ปุ๋ย เอ บี ไฮโดรโปนิกเนี่ยนะคะ นี่ ก็จะสูงประมาณนี้นะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่ถ้าเกิดปลูกด้วยดิน ปลูกพร้อมกันนะคะเนี่ย ก็จะต้นพอๆกันนะ แต่นี้ปลูกในร่มแดดรำไรนะคะ ต้นพอๆกันเลยกับที่ปลูกในน้ำเนาะ เนี่ยอันนี้แต่ว่าปลูกในน้ำเนี่ยเราจะเก็บกินง่ายกว่าก็ดึงรากออกมาไม่ต้องล้างเลย แต่ถ้าพวกนี้มันต้องตัดนะคะ อืมปลูกต้นหอมเหมือนกันเนี่ยต้นหอมเป็นคอนโดเลยนะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะปลูกถั่วงอกนะคะเนี่ย ถั่วงอกปลูกไว้สามถาด ก็ใช้วิธีการล้าง ล้างทุกเช้านะคะเช้าเย็น ล้างเปลี่ยนน้ำล้างนะคะแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ในถาดอย่างนี้แล้วก็ใช้ผ้าเปียกคลุมเพราะว่าถั่วงอกเขาไม่ต้องการแสงแดดนะ เออนอกจากเราปลูกเป็นถั่วเขียว บางทีถั่วงอกแคนดี้เพาะ ไว้แบบเนี้ยถ้าเขาโตแคนดี้ก็เอาไปลงดินเหมือนกันเขาก็โตขึ้นมาเป็นต้นถั่วเขียว นี่ไอตัวนี้ก็ผักบุ้งที่ลงดินก็ตัวโตเลยนะคะ กาแฟ นี่อันนี้ก็ผักบุ้งที่พร้อมกันกับตัวเมื่อกี้ที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิก นี่กระเทียมสูงเลยนะคะ ต้นหอมนี่ได้กินตลอดนะ ได้กินตลอดกระเทียมนี่แคนดี้ชอบมากนะ ใช้ปลูกแบบใช้กลีบนะ กลีบแล้วก็เอาลงดินไปเลย ต้นหอมในกระถางตัวนี้แคนดี้ไม่ได้ปลูกแคนดี้ไม่ได้ใช้ดินปลูกนะ แคนดี้ใช้ขี้เลื่อยปลูกไม่มีดินนะตัวนี้ ก็ขึ้นเหมือนกันเนาะแต่อันนี้ใช้ดินนะคะตัวนี้เป็นขี้เลื่อยเนี่ยปลูกผักบุ้ง ตัวนี้ก็ขี้เลื่อยเหมือนกันนะเอามาจากน้องเห็ด น้องเห็ด คนน้อยนะ เขาตายหมดแคนดี้ก็เลยเอาขี้เลื่อยของน้องเห็ดคนน้อยนั่นแหละมาลงกระถาง
นี่ตัวนี้ปลูกเป็นเพื่อนกันนะคะ ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยโหดกมากเลยนะ เนี่ยแคนดี้เพาะกับพร้อมๆกับตัวนี้แหละ แล้วแคนดี้ก็หว่านลงไปเขาก็ขึ้นดีเนาะ ขึ้นดีเหมือนกันนะ แค่หว่านนะนี่ ไม่ได้ฝังลงไปในดินนะคะ แค่หว่านเฉยๆเขาก็ขึ้นดีเหมือนกัน นี่ก็คือต้นไม้ของแคนดี้วันนี้นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บสำหรับ ผักบุ้งไฮโดรโปนิก และผักไฮโดรโปนิก รวมถึงผักในสวนที่ เค เอ็ม Group Farm Stay เลย Coffee and Gallery จ้า